วันนี้เราจะมาทำแกงจืดเคลใส่สาหร่ายนะครับ อันดับแรกก็ต้มน้ำก่อนเลย แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็หมักหมูสับนะครับ โดยใส่กระเทียมสับนะครับ พอดีเคลนี้ได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาจากอตกก็ตกแล้วก็ถุงละยี่สิบสองบาทนะครับ แล้วอาจจะหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ แต่พอดีนี้มีเวลาครับ นี่นะครับหมูสับ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ตอนนี้หาเครื่องปรุงอยู่นะครับ ใส่พริกไทยดำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันงาไปนิดนึงครับ ก็ขยำขยำแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นผักเคลนะครับ ที่ได้มาจากอตกก็คิดดูอยู่ว่าจะทำอะไรดี คิดไปคิดมาก็เลยทำแกงจืดดีกว่าครับ อันนี้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะครับ ต่อมาก็พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่หมูนะครับ พอดีขี้เกียจทำเป็นชิ้นเล็กๆก็เลยใส่ชิ้นค่อนข้างใหญ่ครับ เครื่องปรุงก็ทั่วๆไปนะครับ ใส่น้ำปลาเกลือนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วครับ อาจจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงก็ได้ถ้าใครชอบหวานนิดนึงครับ พอเดือดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเดือดแล้วก็สักพักหนึ่งก็ใส่เคลเข้าไปครับ อันนี้พอดีจะใส่เต้าหู้เขาเรียกเต้าหู้อะไรนะ เต้าหู้ไข่ด้วยครับ แล้วพอดีมีต้นหอมก็ใส่เข้าไปด้วยครับ จริงๆต้นหอมถ้าจะไม่ใส่ก็ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ใส่สาหร่ายด้วยครับ สาหร่ายก็ล้างน้ำนิดนึงครับ แล้วก็อันนี้ถ้าจะใส่หลังๆอันนี้ออกมา พอต้มสุกสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่สาหร่ายเข้าไปนะครับ แล้วพอใกล้ๆเสร็จก็ใส่เต้าหู้ แล้วก็หอมอันนี้ใส่ทีหลังครับ คนคนคนแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ว้าลาแกงจืดของเราครับ